ห้า กล้องคลาสสิกที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า กล้อง Sony A ห้าพันหนึ่ง ครับ กล้องที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้แบบนี้นะครับ เอาไปถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอเล่น ๆ ได้เลยครับ กล้อง Canon อี โอ เอส แปดสิบดี ครับ ให้รายละเอียดของภาพมาสูงถึง ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลครับ ตัวกล้องเนี่ยครับ สามารถที่จะถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดถึง Full HD หกสิบ frame rate นะครับ Panasonic GH5 นะครับ เป็นกล้อง mirrorless ที่คุณภาพเนี่ยถือว่าสูงมาก ๆ ถ่ายได้สูงสุดถึง โฟร์เค หกสิบ frame rate และเป็นการบันทึกวิดีโอแบบ สิบ บิตอีกด้วยครับ Fujifilm X A ห้า เป็นกล้อง mirrorless ที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ แล้วก็สามารถที่จะพกพาได้สะดวกเหมาะกับคนที่มีสไตล์ จะเน้นไปที่กิมมิคโทนฟิล์มที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกล้อง Canon อี โอ เอส สองร้อยดี Mark ทู ครับ เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ขนาดเล็กความละเอียดสูงถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านพิกเซล งานวิดีโอนะครับก็ครบเครื่องนะครับ